สวัสดีครับ วันนี้ พาไปหาหมอครับ ฝนตกอีกแล้วจ้าทุกคน สวัสดีจากเนเธอร์แลนด์จ้า วันนี้พาลูกชายไปหาหมอจ้า โอ้ย สิแล่นนำพ่อเพิ่น แล่นกับป๊าป๊าโอ้ย ติดพ่อคักพี่น้อง เอาไปไหนแล้วป๊าป๊าไปไหนแล้ว Careful นะลูก Careful careful นี่ Klein beetje weg. Too close. บอกให้เล่าเอ้ยมันติดเขาโพดแหมพี่น้อง รถเบนซ์ผู้เล่นเออ BMW ผู้เล่นน่ะคัน
What's wrong here? This is okay or not?
I think too dick by
No, it's okay.
นี่ อ่ะเอาลูกก็ได้ เอ้า พอ ติดพ่อคักพี่น้อง ห่างกันบ่ได้ ไปฉีด อ๋อว่าไปฉีดวัคซีนบ่ได้ฉีดวัคซีนจ้ะ ไปตัดเล็บ แล้วก็ไปตรวจไอ้ อุจจาระช่องไอ้เขาเอิ้นหยังตรง ช่อง Bobby you can take him him like you เปลี่ยนหัวกับกล่องนะพี่น้องบ่ได้เอาไอ้นั่นมา
Bing. Waar is
บ่ได้เอาไอ้
Nee.
<laughs> ขาตั้งมา Goed zo.
Ja.
<laughs> Kan niet run. Is goed, is goed, is goed. บ้านพี่นุ่นน่ะจะทาสีใหม่เด้อจ้ะ เพราะว่า มันก็หลายปีแล้วเนาะบ่ได้ทาสี
Bobby, rustig, rustig.
พ่อใหญ่ก็เลยให้ช่างมาทาสีให้ ทาสี เพราะว่าเวลาขายมันจั่งสิได้ราคา คันสีมันสดว่าซั้นเดะ
Rustig, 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 rustig.
ทาใหม่หมดเลยนะจ๊ะทุกคน
Ja,
ให้เห็นคุกกี้เนี่ย
Kom.
เวียนหัวจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าพี่นุ่นบ่ได้เอากล้อง บ่ได้เอาแนวจับกล้อง ดีใจคัก ลูกพ่อคัก บ่แม่นลูกแม่เด้ลูกพ่อ แนวมันไปใส่นำกันเนาะ เอาสวัสดีส่ำนี้เด้อจ้าพี่นุ่นก็สิเฮ็ด กาแฟเลากินก่อนเพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวเช้ากันเลยจ้ะ ก็ขอบคุณทุกคนจ้าที่กดไลค์กดติดตามให้พี่นุ่นนะจ้าฝากกดติดตามช่องน้อยๆนี้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า